บ่แม่นดินพ่อเฒ่าบ่
บ่
บ่แม่น
บ่บ่ดี
เออดินเขาเจ้าเขาเจ้าให้อยู่ แล้วมาอยู่นี่ได้จักปีล่ะ
สามปีสี่ปีนะ
สามสี่ปีแล้ว โอ้ มาแรกๆนะ อยู่กันสองเฒ่าบ่ มากับเมียเนาะเออ แล้วบัดนี้เมียพัด
โอ้ย
เสียปะแล้ว เออพ่อเฒ่าแล้วอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อยากให้ว่า
แม่นละ อืม มัน
อืม โอ
ก็แน้วก็อยู่ทั่วลาวเด้
เออแม่นนะ
ลูกลาวก็บ่มีนะ
ลูกก็บ่มีนำพ่อเฒ่าเนาะโอ้ยเอา
แปลว่า
มาได้แล้ว
เอ้า เฮาก็เป็นคนใจอ่อนคือกัน
อืม
แต่ว่าสงสารแหละเนาะ
แต่ว่า ได้ข้าวนำซ้ำปลา
เออเขาเขา
มาก็ได้เหรอวะ ที่เรามีอะไร
อ่ะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เวิร์สกุลทุกคนสบายดีตอน ทิ้งทิ้ง
ไข่เคิง
ลงมาแต่ป่าแล้วก็ ทากินข้าวตอน เดี๋ยวสิพาบอกไก่ไป ไปเฮิรนเท่านึง สองเท่านะ เป็นพอกระแดงไม่กระแดงแหละบ่มีลูก อยู่อยู่นำกันสองเท่าแต่ว่าตอนนี้ ได้ยินข่าวว่า โผกระตาบอดนำอีบ่เห็นทุงเพื่อซอยเพื่อมีได้ เดี๋ยวบ่ไก่เพิ่นจะไป ไปเบิ่งหรือว่าไปท่าย ให้ได้มีผู้เฮามาช่วยเหลือแหละ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเฮาก็เคยไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเคยไปอันนั้นอยู่ไปซื้อไฟ เพื่อเพิ่นซื้อไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ ไปเบิ่งว่าจะมุงเฮิรนให้เพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นว่าบ่มุงก็อย่าเอาเงิน เอา แล้วเอาเงินไว้ให้เพิ่น ก็มี ผู้ช่วยเหลือเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวเฮากินข้าวจังไปนะ ได้ กินข้าวก่อนจังไปนะ
สบายดีสบายดี
กินข้าวกันจังไป
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
มีที่ของตินไม้ตินมือกะ
กินต้ม
<laughs> คิดต้ม อืมตอนนี้แม่บ้านกำลังแกงหน่อไม้เด้ แกงหน่อไม้ อยู่เฮิรนนั่น เพราะว่าเท่านี้ อืมเรียบร้อยแล้วสุกแล้วพี่น้อง กินข้าวก่อนบัดนี้ เหินป่าเหินดงบ่ได้มีหยังเลยช่วงนี้ เอา
มันก็
บางทีก็อาจจะพักซะก่อนขึ้นป่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอยู่แถวบ้านนี่แหละซะก่อน
สิยาวๆหน่อยจังหน่อย
อืม ทิศนึงน่าสิไปเทื่อนึงเพราะว่าอาจจะพยายามเท่าแฮวละมันคือแฮวฝากไว้ มีแกงหน่อไม้ได้ชมผักชมผักบ้านเฮา ผักกระเดา เจียวอันนั้นได้นี่ เจียวทางเหนือ
อืมจะบ่บ่ำ
เออเฮาสิบ่เบลอแล้ววันนี้นะ
อืมได้
เออก็ไปซื้อเขาเสียเงิน
บ่แซ่บบ่
มันบ่คักคือว่าเฮามัน
บ่คือเจียวปลาแดกเจียวอันนี้เฮาเนาะ
มันไม่คือแจ่วอันผักหอมบ้านเฮา แล้วแต่ผู้มักนะ
อย่างอันนั้น
เฮาชนตู่บ่มักไปเลย เอิ้งอยู่แล้วแขนขาเหงาไปเนาะแหงบักเหงา
เอาไปข้างก็ได้เอาขึ้น เยอะตังค์เพิ่น
มาได้พี่น้องเขากัน
ตังค์เอามือยกมือนะ
เขาง่าย
เผื่อลง ทางทรงทางเซอร์มานี่นะ
เดี๋ยว
ที่จะวินลงเซิง
มือ
มาได้จังหวะเนาะ
ทำนั่ง
ซับแน่เชิงเนาะ
มาเพื่อนเหมือน ฉันนั่งนี่มาเอาช็อตเด็ดจบ เช้านี่เขาก็ได้ เอาน้อยแหละเขาห้องบ่
เละบ่ เละบ่
และและได้สองคืน
อืม
ถ้ามันได้สองคืนถ้าไอ้ชิ้นได้สาม
บ่มันมีสักษาหาโน่
มากเอา เอาเอาเลย กินแล้วก็ไปเลย
สบายเลยนี่ก็เฮ็ดของเราไม่ได้กิน
ฮะ
สบายเลย
มาเด้
ไม่ต้องเฮ็ดกิน
ไปแล้วก็ไปอันนั้นเอาตัวคนหนึ่งมาที่เราจะทราบ เป็นเป็นลูกลูกนะ
แล้วไปเลย
ไปเออเออบ้าน ไปเอาไปแล้ว เอาเต้แล้วหมายความไปส่งนะ ก็บอส่งมาส่งมาประตูส่งช้ามีสนางมา น้องผัด
นี่ว่าเงินที่จะ เอาไปใช้ผู้เฒ่านะแต่ว่ามีผู้ใจบุญเนาะ
เงิน เงินก็เงินนั้น อันนั้นดอกเงินผู้อื่น
เออ
เขาเจ้าส่งมา
แม่น
แล้วก็เดี๋ยวเราตั้งหน้าไปมอบ
จัดไป
เท่าใด
แต่ฟ้ามาทางเงินสายประบ้านเพิ่น
อ่าสามล้านบ่
สามล้านหกแสนสี่สิบพัน
สามล้านหกแสนเป็นเงินกีบเนาะ
สามล้านหกแสน
สี่สิบพัน
ลาไปมอบเฮอเล่าเฮอผู้เฒ่า เอา เอากินข้าวกินน้ำอิ่มก็สิได้มือหาอำน้ำอำในซะก่อนพี่น้องจึง จะได้ยังพากันไปนะ เอาอาบน้ำอาบในแล้วแล้วก็ มาชวนบอกไข่อยู่เฮือน มาแก นอนอเรียลาดยังไม่ได้เฮ็ดเพื่อเยอะ
หาก็ได้สักเครื่อง สายไฟขาดนี่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แหละ
อืม
หาก็ใช้ได้
สายไฟ รถมันกวายเนี่ย เดี๋ยวจะน้อยยังไปนะ เอาได้เวลาแล้วแหละพอดีเวลา สิบห้าโมงตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
อืม
ว่า เพิ่นเยอะช่วยเหลือผู้ใด เนี่ยตัวนี้นะคือสำคัญแล้ว
นี่แหละ มีตัวนี้แหละไปให้มานี่
เออไปมอบเงินให้เพิ่น
เออ
มี เอฟ ซี ทางพ่อบ้านดองเพิ่นแหละ ใจดีใจบุญนะเพิ่นฝากมาซอยอยู่ตลอดนะ
อืม
ฝากมาเอามาให้เพิ่นใช้อยู่ตลอดได้เงินนะ
สามล้านเนาะหกแสนสี่สิบพันเนาะ
อืม ไป เอา ได้เวลาไปแล้วล่ะพี่น้อง อยู่นี่นี่บ่ใกล้เพิ่นน่าสิอยู่ออกมาอยู่ประจำแหละตอนนี้เพราะว่า ภรรยาเพิ่นมีอยู่นำละเพิ่นก็ออกมาพี่ คันภรรยาเพิ่นอยู่นำนี่เพิ่นก็อยู่แต่บ้านพุ่นแหละเพิ่นไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ ไป นี่ละ นี่ละเฮินเพิ่นเฮินเพิ่น
เออ
เพิ่นนอนอยู่นี่ละ เดี๋ยวเฮิน พ่อเฒ่า เด้อเลย
นอนคือ
สวัสดี
วันนี้
เป็นเพิ่นนอน
บ่ได้
ลุกบ่ได้
บ่ได้
เออ
ลุกบ่ได้
เออ
เป็นเพื่อคันเห็น
บ่ได้
เป็นเอาเลย
มันลุกบ่ได้
ลุกบ่ได้เออเอาเอา
เจ็บ
เจ็บเจ็บแหนบ่ เออ
แกงบวม
นะ
อืม
เออ
อยู
เออ่มีร้านมาอยู่นำเนาะ
อืม
โอ้ยังใครอยู่
แต่เนื้อตาเห็นหุงอยู่
บ่ได้บ่เห็นเลย
เออเห็นเบื้องเดียว
เออ
อืม
แต่ว่าเฮามารอบก่อนนะเรายังเห็นหุงอยู่เด้
เออรอบก่อนนะยังเห็นเนาะ
เออเฮามาซื้อไฟอันโซลาร์เซลล์ชื่อเฮาบ่ชื่อเฮาอยู่บ่
บ่จื้อหรอก
บ่จื้อ
เออ เฮาซื้อไฟมาเฮาเจ้าตอนนั้นแล้วก็ซื้อโฮโคมนำมาเด้
เออบ่จื้อ
เออแล้วก็เอาเงินมาเฮอ
บ่จื้อ
พอเฮาจะมาเฮ็ดอันหลังคาเฮาเจ้านี่ดิ
เออบ่จื้อ
เออเรา บ่ชื่อแล้วเนาะเรา
บ่จื้อแล้ว
เออไม่เท่านะสิละ
แล้ว
เออ
เอาแล้ว
เออ
เสียมันซื้อนี่
ไม่ได้ฮู้จัก
เสียวันชื่นนี่เนาะ
โอ้
สรุปแล้วกับพอเราอยู่กับร้านเนาะ
เออ
เออมีหลานมาอยู่นำบ่วันนี้นะเออดีแล้ว
เออ
อืม
โอ้แต่ไปอยู่เท่าเล่าสิพอแห้งแล้ว
อืม
หลังเก่าเราอยู่สองสองสองเท่าเนาะหลังเก่าเนาะ
แม่น
เราอยู่สองเท่า
โอ้ยสบาย
โอ้ยสิเนาะไม่เท่า
อืม
ยืมเงินเขา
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 เออแจกข้าวแจกหยังก็ยืมเงินเขาบ่
เออ
เออ
อืม
แปดล้าน
แปดล้าน
โอ้
แปดล้าน
โอ้
เขาเออ เออ
เออจำเป็นแล้วเนาะ
แม่นแหละเนาะจำเป็นเด้พี่จำเป็น
ยืมเงินไผพี่น้อง
บ่ได้
เจ้าของดินนี่บ่
เออ
บ่ เขาเห็นนี่ไม่เห็น
บ่อันเฮือนที่พ่อเฒ่าอยู่นี่คืออัน บ่แม่นดินพ่อเฒ่าบ่
บ่
บ่แม่น
บ่บ่ดี
เออดินเขาเจ้าเขาเจ้าให้อยู่
อืม
แล้วมาอยู่นี่ได้จักปีล่ะ
สามปีสี่ปีนะ
สามสี่ปีแล้วโอ้ มาแรกๆนะ
โอ้
อยู่กันสองเฒ่าบ่ มากับเมียเนาะเออแล้วบัดนี้เมียพัด
โอ้ย
เสียปะแล้ว
ปะ
เออพ่อเฒ่าแล้วอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อยากให้ว่า
แม่นละ
แล้ว
อืมมัน
อืม โอ้
ก็แนวก็อยู่ทั่วลาวเด้
เออแม่น
ลูกเราก็บ่มีนะ
ๆลูกก็บ่มีเนาะพ่อเฒ่าเนาะโอ้ยเอา
แปลว่า
มาได้แล้ว
เอ้า เฮาก็เป็นคนใจอ่อนคือกัน
อืม
แต่ว่าสงสารแหละเนาะ
อืมแต่ว่า จะได้ข้าวนำซ้ำปลา
เออเขาเขาเอามาให้
มีบ่เขามีอยู่บ่
ข้าวมีอยู่บ่ ข้าวน่ะมีอยู่เนาะอืม ของอยู่ของกินได้กินแนวใด
กินไม่
ได้หยังกิน
อืมได้ของกิน
ขาย
คือ
แล้ว
เขา
มื้อนี้ได้หยังกิน
บ่มี
อันนี้ <laughs> มีแต่ส้มผักก็หมดแล้วเด้อเออหั่นน่ะของกิน
บ่มีหยังเลย
ใครอยู่ดอกยังมีหลานมาอยู่นำคันว่า
อืม
ใช่เขาไม่มีมาผัวไม่เถียง
อืมก็มา
อืมๆ
มา
หมู่ให้มาแล้วก็มา
มา
เออ
อ่า
อืม
มันเรื่องเถียง
อันนี้แหละคนเฮาเนาะเอาแต่สิเว้าเนาะ
เอาเถียงว่า
เออ
มึงว่าไปฮะ
แม่นเลย
มา มึงว่าไปมึงว่าไปฮะ
บ่เป็นเพราะเราเอ้ย
เป็นเพียงกระยา
มันห้ามคนเว้าห้ามบ่ได้เรา
ห้ามบ่ได้แม่น
ห้ามไม่ได้ห้ามคนเว้าเออ
เขาอยากเว้าแนวใดเขาก็เว้า
นั่น
คนคนเฮาน่ะมัน เว้านั่นแหละมัน มันเป็นอาชีพแล้วล่ะเว้า
อืมเขาว่าเป็นปอบแล้วที่นี่แหละไล่มา
อืม อ่า
อืม
ทั้ง
มาเสียงว่าตัวนั้น
โอ
เอาเงิน
้
อืม
ล้านหนึ่ง
อืมๆ
อืม มาก็มาทั้งผัวทั้งเมียเนาะ
ทำเพื่อมันนี่
มานำกันอืม
จะบาปมันโอ้ ให้ โอ้แต่มึงไม่ ผู้ว่า
อืม
อืม
แม่นเลย
มันก็จะให้
<laughs>
ให้แล้วจะให้
อ่ะตอนนี้ก็มีแต่ท่าหลานเรามาสักหน่อยเนาะ
ตาลั่นแล้วมาจัน
ก็ก็สิเอาเงินนั่นแหละมาให้เราโอ้แม่เฒ่าสิเฮาก็มีรู้จักข่าวหั้นนะ
เป็นนี่เฉย
พอดีก็เฮาลงมาแต่ภูมื้อว่ามื้อมื้อนี้เฮา
อืม
ลงมาแต่ป่านะมื้อนี้ แล้วก็เลยมานี่เลยแต่ไม่ได้รู้จักว่าเพิ่นเสียนะ
เสียแล้ว
อื ม
บ่ได้มีเพียง
อืม
อืมแม่นแล้ว
แนวอยู่แนวกินก็บ่มี
แต่เก่าอันนี้ก็ครั้งเด้อืมครั้งอันนี้เพิ่นฮื้อ
มันพอเท่าใจเจ้า
อืม ออกเนาะ
เพิ่นฮื้ออ้อ
บ่พ่อเฒ่าและเงินใช้เด้
ไม่ใช่กับบ่มี
บ่มีเลยเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่มีอยู่ซื่อ
เอออย่าว่าพอได้ซื้อของอยู่ของกินอิหยังแนวนี้
บ่เลย บ่มี
บ่มีเลยเนาะ
ขอลูกหลานเขาเขาให้
อืม เออ
อืม
สิบพันสามพันเขาให้
อืม
เอาให้
เออเขาให้เท่าใดก็เอาเนาะ
ให้เขาเอา
พอได้อันนะ อืม
อืมบั้นปลายชีวิตพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็เลิกเกิดไม่ได้ มันจำเป็นนะ
อืม ไม่เลยไม่เลย
เบิ่งเบิ่งของอยู่ของกินเพิ่นเออสมผักบ่บ่ดาวนี่ฮะ
อืม
ไม่ใช่ครับ
เฮาอืมเออแม่เฒ่าเสียแล้วเนาะแต่ว่าอันมาพี่น้องว่ามามาบ่มื้อแม่เฒ่านี่มาบ่
ช่วยเฮ้ยเลย ช่วยเขาไปมาใกล้ใช่ไหม
อืม
โอ
เออ้ โอ้พี่น้องนี่คือบ่มาเลย
ตายแล้ว
อืม
เขาไปมาใกล้ใช่ไหมเขามาใกล้พญาอยู่ทางเอาทางบ้าน
อืม
ให้
อืม
อืม
ให้ให้
โอ้ย
อันนี้แหละเพิ่นเว้าว่าเนาะอันทุกข์แล้วเพิ่นว่าบ่ดี
ลำบาก
แม่
คันมีแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง
แม่
อืม
แม่น
แม่นแหละ
ถูกเลย
อืม
ไปแล้ว
อันนี้ก็แต่เฮารอหลานเพิ่นมาก่อนเนาะหลานเพิ่นก็สิมาอยู่แต่ชั่วคราวหั้นแหละพี่น้องมานอนอุ่นเพิ่นก็ว่าแม่น
ตัวเขา แมน แมน
อืมเอาเดี๋ยวถ้าถามเพิ่นเบิ่ง <coughs> จะให้เพิ่น
ว่าให้
จะให้เพิ่นมา
ให้เคยพนี้อยู่
อืม
อยู่แต่ของไหน
อืม
ไอ้อันนั้นอยู่แล้วหั้นนะ
อ่ะนี่ก็เงินที่เขาเจ้าฝากมาก็เฮาก็บ่ได้ให้หมดดอกทุกคนนะก็ที่เหลือก็เอาไว้ให้อ่าเลานั่นแหละเผื่อว่าบางทีอันนั้นแล้วก็
มันฉุกเฉินหั้นมันสิได้
อ่าอันนั้นนี่นี่แล้วก็ได้
มาหาเราอีกคือเก่า
เอามาให้เลาอีกแต่ว่าก่อนอื่นให้สองล้านก่อนนะ
อืม
สองล้านเด้อเงิน
อืม
อันนี้ฮะอ่ะ อันนี้ พอดีอันเพิ่นฝากมาให้เพิ่นอยู่อเมริกาพุ่นละ
อยู่หุ่นนะ บ่ค่อยก็ให้ไป
เออ
อืม
อืม
เออเพิ่นส่งมาให้แล้วก็เพิ่นก็ให้เรื่อยๆนั่นแหละ
อืม
เจ้าเจ้า
แต่ว่า
อืมอืมเก็บไว้ให้เล่า
แต่ว่าเงินนะ
นะ
ยังบ่ได้หมด อืม แต่คันแนวใดก็ อันนั้นแหละก็เอา มาให้เราอีก หรือแนวใด
แล้วให้พออีก
หึ
บัดบัดละบ่อันชื่อเจ้าน่ะสิมื้อ
ให้พออีก
ถ้าเจ้าสิเมื่อบ่
หรือสิอยู่นำลาวเลยบ่เลยแนวเลอ
เมื่อบ่หรือว่าอยู่
อยู่นี่เลยแหละ
โอ้อยู่นี่
ฮะ
นี้เดือนหก
เลย
คัน
เดือนเจ็ดแล้วคอยสิมื้อ
เออช่วง
เอ อ
ช่วงหน้าช่วงอันนั้นเนาะ
ช่วงมาแต่เมื่อ
บ่คันคันอยู่คันอยู่นี่เลยก็
ให้ให้เลย
ให้เราหมด
เออคันว่าอันนั้นเลย
อืมให้เราหมดเลย เพราะว่าคันมีคันมีอยู่นำนี่เฮาสิปาเงินให้เราบ่ได้เด้
ที่แรกว่า เออนั่นน่ะ
อันนั้นเด้
ถ้าเกิดว่ามีถ้าเจ้าอยู่นำแหละให้หมด
เรื่องของมันนั่นเด้ เออคันคันอยู่คันอยู่นำก็แม่นสิเฮอเฮอหมดเลยเงินนั่นน่ะ
เงิน เพราะว่าที่แรกเลยคิดว่าเราอยู่อันอันนั้นเลยถ้าเจ้าสิเมื่อเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าให้เงินเราหมดแหละ
บ่ชุมคอยบ่ได้มื้อ
เมื่อ
เมื่อบ่เป็นดอก
อืม เออแม่นแล้วเฮาเขาก็อย่าว่า
บ่ได้เด้เนาะ
เออ
เออแม่นแม่นแม่นโอ้ถึกเลย
ปะเราบ่ได้เด้ เบิ่งอาการเรานี่มัน
บ่จำเมื่อก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำก็บ่เป็นนึ่งอีก
แน่นเลยเราสิเฮ็ดกินเองนี่บ่ได้แน่นอนเลยฮะล่ะ
เจ้าเจ้า
เห็น
อ่ะ
แล้วเราเราเว้า
ตักน้ำตักไม้ก็เออสมพรนะตักก็
เราเว้า เราเว้าเพิ่น
เออแม่นแล้ว
เพิ่นสิมื้อว่าซะโอ้มื้อเราก็ยังคิดยากอยู่ว่าเออเพิ่นสิมื้อแนวใดวะ
ไม่เมื่อดอกเราเมื่ออยู่เบิ่งเพิ่นนี่แหละ
เอ อแม่นล่ะ
อืม
เดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นแหล้วสิมื้อ
เออแม่นแล้วช่วง
อืมๆเจ้าหาเป็นหลานบ่
อืม
หลานคอย
เออใครอยู่ยังมาเบิ่ง
อืม
ยังมีผู้เบิ่งนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ
เดือนหกเดือนหกเดือนเจ็ดมันมีผู้มาเปลี่ยนนะ
เอออ่ะก็ถือว่ามอบเงินมอบนั้นให้เพิ่นแล้วล่ะลูกหลานเพิ่นก็อยู่นำพี่น้องเอ้ยที่แรกเราคิดว่าลูก
ป้าป้าบ่ได้อีก
ช่างเชื่อยังยัง
หลานเพิ่นสิบ่ได้อยู่นำนะนะก็เลย ยังคิดยากอยู่นี่ถามรายละเอียดเลยว่าลูกหลานเพิ่นอยู่เ
ยังดงก็ยังไม่ได้
บ่ได้มา
ฝ้าจนฮอดเดือนหกเดือนหกแล้วก็สิเปลี่ยนกันมาเฝ้าเพิ่นน่ะนะ
ข้าวเวียก เพิ่นก็ไป ไปตลอด
เพราะว่าเพิ่นสินึ่งข้าวกินเองก็บ่ได้แล้วอะนะ เอ้า
อืม
วันนี้เราก็สิได้ มื้อแล้วล่ะเราก็ได้อ่ามื้อหน้ามื้อในจึงมาจอบเพิ่นใหม่
เออว่าชอบ
เอ้า อ่ะวันนี้ก็สิได้ เดินทางกลับนะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เสียได้สิปิดไว้ซ้ำนี้เลยพี่น้องเอ้ยเด็กครอบครัวเฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้ เอาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปพุ่นละบ๊ายบายพี่น้อง